สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิววิธีการหาบัตร True Money มาใช้แบบฟรีๆนะครับ ใครจะเอาไปเติมเงินเติมเกมหรืออะไรก็แล้วแต่ครับ เดี๋ยวผมให้ดูก่อน ผมจะเติมมือถือนะครับ ตอนนี้มีอยู่ สิบสอง บาทครับ แล้วจะทำยังไงล่ะ ถึงจะได้บัตร True Money ทำตามผมเลยนะครับ ก็ออกไปที่ App Store ครับ แล้วให้เราค้นหาแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า PuddingPoints ครับ พอเรากดโหลด PuddingPoints เสร็จ ให้เราเปิดมันครับ พอเปิดมันแล้ว มันจะให้กรอกรหัสครับ รหัสตัวนี้แหละครับ ที่จะเอาไว้แลกบัตร True Money ครับ ก็ให้กรอก Y D U แปด P H จากนั้นให้กดตกลงครับ พอกดตกลงเสร็จ มันก็จะลากมาหน้านี้ครับ ลากที่มาหน้านี้ให้เราได้โหลดแอปพลิเคชันครับ พอเราโหลดแอปพลิเคชันสปอนเซอร์ของเขา เช่นอันนี้ อันนี้เขาบอกว่าพอโหลดเสร็จแล้วก็เปิดแอป เราก็จะได้ ห้าสิบ เหรียญนะครับ แต่ส่วนนี้ผมจะไม่ทำให้ดูนะครับ ก็แค่ให้กด install จากนั้น นี่ครับ มันก็จะลิงก์ไปให้โหลดเกมของเขาครับ พอโหลดเสร็จ ตอนนี้ผมยังไม่โหลดนะครับ พอโหลดเสร็จแล้วเราก็เปิดเกมของเขา พอเปิดเกมของเขาเสร็จ เราก็จะได้เครดิต ไว้แลก ไว้แลกบัตรเติมเงินครับ เครดิตจะอยู่ตรงนี้ครับ ตอนนี้ผมสะสมได้ หนึ่งพัน ครับ ก็มาดูว่ามีอะไรให้แลกบ้าง นี่ครับ มีบัตร True Money อุ๊ย ยังไม่แลกก่อน มี เอ ไอ เอส บัตร True Money มีบัตร Starbucks ด้วยครับ แล้วก็ Carrot Reward แล้วก็บัตรเติมเงิน dtac ครับ เดี๋ยวผมจะแลกบัตร True Money นะครับ กดแลกไปเลย นี่ครับ เขาจะให้โค้ดมานะครับ บัตรเติมเงิน ผมขออนุญาตจดแป๊บนึงนะครับ หนึ่งแปด ครับ นี่ครับ ตอนนี้ผมได้บัตร True Money มาสองใบครับ ใบละ ห้าสิบ บาท พอแลกจากแอปนี้แหละครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ผมตรวจสอบประวัติได้ครับ ก็นี่ครับ แต้มมันถูกหักไป ห้าร้อย ห้าร้อย เพราะ ห้าสิบ บาท สองใบ แล้วเดี๋ยวผมจะเติมเงินให้ดูนะครับ ก็รหัส หนึ่ง สอง สาม นี่ แล้วก็กดรหัสตามนี้เลยครับ สักครู่ครับ นี่นะครับ ผมกด รหัสบัตรเติมเงินของอันนี้ครับ ของที่ผมแลกมานะครับ แล้วผมจะเติมเงินครับ นี่ไงครับ ตอนนี้ผมเติมไป ห้าสิบ บาทครับ ห้าสิบ บาท ตอนนี้ผมมีจาก สิบสอง บาทบวก ห้าสิบ ก็มี หกสิบสอง แล้วครับ แล้วผมก็จะเติมอีกหนึ่งใบนะครับ ที่แลกมา สักครู่นะครับ นี่ครับ รหัสที่สอง มีอะไรเอ่ย ศูนย์หก ศูนย์หก นี่ครับ ตามนี้เลย อันนี้คือโค้ดที่สอง นี่ครับ จากนั้น กดเติมไปเลย อ่า นี่ครับ ก็เราก็ได้อีก ห้าสิบ บาท ตอนนี้ผมมีเงินในโทรศัพท์ หนึ่งร้อยสิบสอง บาทแล้วนะครับ ไหน นี่ไงครับ คุณเติมเงิน ห้าสิบ บาท นี่ เห็นไหมครับ ไม่ง่าย ไม่ยากเลยครับ นี่ครับ ตอนนี้ผมเติมเงินแล้ว เห็นไหมครับ ไม่ยากเลยครับ ก็แค่เราก็ใส่โค้ดตอนแรกที่ผมให้ไป จากนั้นเราก็โหลดแอปพลิเคชันของเขา พอโหลดครบแต้มได้ ห้าร้อย เราก็แลกบัตร True Money หรืออะไรก็ได้ครับ แล้วจากนั้นเราจะไปเติมเกม